ชิวฉังชุนผู้ที่โดนทำนายว่าจะต้องเป็นคนที่อดอาหารจนสิ้นชีวิต แล้วก็มีโหเฮงใบหน้าที่เหมือนกับงูลั่นดาน หมายถึงว่าไม่เป็นมงคลนั่นเองครับ เขากำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เยาว์วัย แล้วก็มีพี่สะใภ้ที่คอยดูแล เมื่อโตขึ้นก็ไม่ยอมแต่งงาน แต่กลับชอบศึกษาธรรมะเป็นชีวิตจิตใจ แต่ฝันสลายของชิวฉังชุนก็คือ ไม่ว่าจะเดินทางไปสำนักไหน เจ้าสำนักต่างก็ไม่ยอมรับเป็นศิษย์ อาจารย์ชงหยางเจ้าสำนักแห่งหนึ่งบอกกับเขาว่าท่านเป็นคนที่มีวิบากกรรมมากเกินไป เกรงจะทนวิบากกรรมเคี่ยวกรำไม่ไหว จึงไม่รับไว้ ชิวฉังชุนใช้วิธีขอพักอาศัยชั่วคราว แลกกับการทำงานรับใช้เป็นการตอบแทน เขาขยันทำงานอย่างเป็นอันมาก พอมีเวลาก็ไปแอบฟังอาจารย์อัฏฐาธรรมอยู่เสมอๆ จนทำให้เขาเกิดความเข้าใจในหลักธรรม เป็นผู้ที่มีความสำรวมกายวาจา และก็ใจของตัวเองในทุกขณะ และใฝ่ความก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายอาจารย์ชงหยางจึงฝืนรับไว้ด้วยจำใจยอมครับจากคำวิงวอนของเหล่าบรรดาลูกศิษย์ที่เห็นความตั้งใจของชิวฉังชุน และวันหนึ่งอาจารย์ก็ได้ทิ้งกายสังขารไปในช่วงที่เดินทางจาริกธรรม มุ่งหน้าไปทางแม่น้ำเหยงซีเกียง ชิวฉังชุนเดินทางต่อตามลำพัง เจอชายชราคนหนึ่งทำนายชีวิตเขาว่าราศีของท่านจะเป็นผู้ที่ต้องอดอาหารจนสิ้นชีวิตหากได้กินหนึ่งมื้อก็จะต้องอดไปอีกหลายมื้อ และหน้าตาของท่านก็ปรากฏเป็นงูลั่นดานที่เป็นลักษณะที่ไม่เป็นมงคลเอาซะเลย เขาถามชายชรากลับไปว่าแก้ไขได้ไหม ชายชราตอบว่าลักษณะหน้าตาจะไม่เปลี่ยนตลอดชีวิต คำพูดของชายชรานี่แหละครับทำให้จิตรู้แจ้งธรรมของชิวฉังชุนกลับกลายเป็นผุยผงเย็นเฉียบไปในทันที เขายังคงเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความยากลำบากขาดแคลนทั้งน้ำและอาหารทำให้เขาเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่มีแม้น้ำและอาหารดื่มกินถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ด้วยความที่เป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่ดีนี่แหละครับ พลังธาตุในตัวเขาสมบูรณ์ เลยยังไม่สิ้นใจง่ายๆ มีน้ำจากฝนที่ตกลงมาให้ดื่ม มีลูกท้อที่ลอยมากับกระแสน้ำต่อชีวิตให้ เขาเดินทางต่อไปยังภูเขาสูง แล้วก็ไร้อาหารไปอีกแปดวันเก้าวัน พำนักในศาลเจ้าแห่งหนึ่ง อยู่ๆก็มีคนเดินมาเห็นชิวฉังชุนอ่อนเปลี้ยเพลียแรง เลยขอทำความดีด้วยการมอบอาหารให้ ทำให้ชิวฉังชุนยังคงมีชีวิตต่อ ชิวฉังชุนยังคงมีความเชื่อผิดๆครับ ในคำทำนายว่าตัวเองจะต้องอดอาหารจนสิ้นชีวิต เขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เป็นไปตามนั้นแต่ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ถูกช่วยให้ฟื้นจนได้ จนกระทั่งว่ามีชายปริศนาคนหนึ่งรับรู้เรื่องนี้เข้า และทนไม่ไหว จึงเดินทางมาให้ความกระจ่างแก่เขา ชายปริศนากล่าวแก่ชิวฉังชุนว่าคำทำนายนั้นใช้ได้กับคนธรรมดาทั่วไป ยิ่งเป็นนักบุญใหญ่หรือบาปหนาก็จะยิ่งแม่นยำ แต่รูปลักษณะภายนอกไม่สำคัญเท่าภายใน ดวงดีสู้ใจดีไม่ได้ คนบุญใหญ่รูปลักษณะเปลี่ยนไปตามความคิดจิตใจ จิตใจดีรูปลักษณะก็จะดี คนบาปใหญ่รูปลักษณะก็เปลี่ยนไปตามความคิดจิตใจเหมือนกัน คำพูดจากชายแปลกหน้านั้นนะครับ เหมือนกับไม้พลองอันใหญ่ตีแสกหน้าชิวฉังชุนให้รู้ตื่นขึ้นมาในทันที และเขายังคงบำเพ็ญตนทำความดีต่อไปอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งเวลาผ่านไปหกปีครับ เขาเดินทางกลับแล้วก็เจอผู้ที่ทำนายเขาอีกครั้งหนึ่ง ชายผู้นั้นจำชิวฉังชุนไม่ได้ พร้อมถามว่าเราเคยพบกันมาก่อนหรือไม่ ชิวฉังชุนก็ตอบกลับไปว่าท่านจำคนที่มีงูลั่นดานปากและต้องอดอาหารจนสิ้นใจได้ไหม ชายท่านนั้นตอบว่าเรารู้แต่จะดูลักษณะหน้าตาไม่รู้การดูลักษณะจิตใจ บัดนี้ลักษณะหน้าตาของท่านเปลี่ยนไปตามจิตใจ งูลั่นปากได้กลายเป็นมังกรคู่ล่อดวงแก้วเสียแล้ว เป็นลักษณะที่สูงส่งนักบุญวาสนามิอาจประมาณ น่ายินดียิ่งนี่คือเรื่องราวของชิวฉังชุนนะครับ หนึ่งในตำนานเจ็ดอริยเจ้าที่นำมาเล่าสู่กันฟัง เป็นข้อคิดเตือนใจที่ทำให้เราได้รู้ว่าจิตใจที่ดีนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนโหเฮงหรือแม้แต่ชะตาชีวิตที่ล่วงต่ำให้เป็นดีขึ้นมาได้ มันทำความดีในทุกๆวันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนได้ด้วยจิตใจที่ดี ติดตามเรื่องราวดีๆกันครับกับ The Healing Mind